กิจกรรมสังสรรค์เล็กๆกับเพื่อนอึดอัดซึ่งเขาเราเคยคุยเรื่องนี้กันมาตลอดเรื่องการเรื่องใช้ชีวิตของผมเนี่ยครับ ทีนี้น้องเมย์ก็อึดอัดว่าเออพี่ทำไมพี่ไม่ลองปรับตัวล่ะแล้วพี่อยากให้หนูปรับตรงไหนพี่ก็บอกหนู พี่ลองเข้าสังคมดูไหมพี่ไม่ต้องจำเป็นจะมาเข้าสังคมกับเพื่อนหนูกับหนูก็ได้เดี๋ยวพี่ไปเข้าสังคมกับเพื่อนเพื่อนพี่ก่อนแล้วก็ค่อยมาเราจะได้ใช้ชีวิตกันง่ายขึ้นพี่ลองไปถามเพื่อนพี่ดูไหมว่าเขาอยู่กับเพื่อนแฟนเขาเขาทำตัวยังไงเขา มีความสุขเขายิ้มแย้มแจ่มใส พี่ลองถามไหมเผื่อพี่จะได้ปรับมาปรับใช้กับหนูแล้วอยากให้หนูปรับตรงไหนหนูปรับให้ทำไมกับเพื่อนเพื่อนพี่หนูเข้าหมดได้หมดเลยแต่กับเพื่อนเพื่อนหนูรู้กับอะไรไงทำไมพี่ถึงถึงแบบเลือกที่จะหันหลังให้ผมก็แบบเหมือนประชดด้วย ก็เออไม่เป็นไรงั้นก็ไม่ต้องแยกกันอยู่เพราะเราแยกกันอยู่เราอยู่ไม่ได้เราอยู่บ้านเดียวเดียวกันนี่แหละแล้วก็ เดี๋ยวถ้าไอ้เข้าบ้านวันไหนปุ้ยก็จะพยายามไม่เข้าบ้านหรือถ้าอยู่บ้านเดี๋ยวปุ้ยก็จะพยายามเลี่ยงๆผมมาพูดประชด น้องใหญ่ก็ถามพี่พูดจริงหรือเปล่าผมก็พูดจริง พูดจริงแล้วก็ทิ้งระยะกันมาอีกสักพักหนึ่งพอเมื่อไม่กี่วันมานี้ผมก็ถอดแหวน ถอดแหวนถอดแหวนเนี่ย น้องใหญ่ซื้อให้ ถอดแหวนออกเขาก็ถามว่าแล้วแหวนไปไหน แต่ทีนี้เอาแหวนนะพอถอดแล้วผมหาไม่เจอผมก็บอกอ๋อถอดทิ้งไปแล้วด้วยด้วยประชด แต่พอน้องใหญ่โพสต์เนี่ยผมก็มารู้สึกว่า ผมไม่ได้ต้องการให้ความสัมพันธ์มัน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 มาหยุดที่การว่าเออเราต้องเลิกกันอะไรเงี้ย แค่แบบพยายามผมอยากจะขอเวลาปรับอีกนิดนึงเนี่ย ทีนี้ผมก็วันนี้ก็ได้คุยกับน้องใหญ่นะครับว่าขอปุ้ยขอโอกาสในการ ปรับตัวขอโอกาส อีกได้ไหมซึ่งน้องใหญ่เขาก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าหมดรักหรือว่ารู้สึกจะเกลียดจะโกรธจะกติผมอยู่แล้วครับก็ไม่ได้หวังอะไรผมก็บอกได้หนูไม่มีปัญหาพี่ส่วนพี่อยากให้หนูปรับตรงไหนพี่ก็บอกหนูได้เลยหนูไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ที่หนูโพสต์นะเพราะว่าหนูเห็นว่าพี่อ่ะหนูถามพี่ตั้งหลายรอบแล้วพี่ก็เออได้ได้แล้วได้อะไรอย่างเงี้ยครับ